บุญข้าวสากนะพี่น้องบุญข้าวสากบ้านเฮาพาผู้เจ้ามาเบิ่งเด้อบาดนี่มีผลหมากรากไม้หยังก็ใส่ไปบุญเดือนสิบจ้ะพี่น้องบุญข้าวสากภาษาอีสานบ้านเฮาว่าบุญข้าวสาก นี่สิ่งสิ่งสำคัญที่สุดคือแม่นอันข้าวสากข้าวกระยาสารทนี่แม่นบ่ข้าวตอกแตกนี่เด้อเนาะแม่เนาะเออสิ่งสำคัญ
จะแตก
อันนี้สิห่อสิห่อข้าวสากกันเด้อจ้ะเด้อพี่น้องห่อข้าวสากห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่พุ่น
เอาเขากันนะ
จะเลือก
อันนี้มันนึ่งบักอื้อใส่ก้อย นี่นึ่งบักอื้อใส่ก้อยจ้ะ
เอาบักพริกน้อยมาให้นะเด้อ
เออเอาพริกหน่วยมาใส่นำ
ขาดบักพริกน้อยแม่นบ่นางเออ
แม่นแม่น เออนั่นล่ะ
ไปหน่วยจะไปใส่แก้ว
อันนี้ปิ้งปิ้งปิ้งปลานี่ก็สิใส่อัน อันปิ้งปลานี่ก็ใส่ห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่จ้ะพี่น้องพุ่นผู้ควบคุม รายการโบกมือโบกไม้ให้ลูกหลานดูผู้ควบคุม
ได้หมดซุแนวไปถามแม่แม่
ยิ้ม ได้หมดแนวละจี
<laughs> ยิ้มแหน่พะนะยายยายพรว่ายิ้มแหน่แม่ว่าซั่นว่า
ได้หมดทุกแนวออกไป
อมหมาก เออนี่ล่ะผู้ควบคุมรายการยังบักพริก
ได้แล้วยังบักพริกน้อยล่ะจะเลือกเอามา
อืมนั่งแบบเป็นน้อยเลย
หน่วย อืมเซ็ตตองพี่น้องเซ็ตใบตองไปหยังกัน
พริกน้อยมาใส่อันนี้
อืมนั่น เซ็ตตองกัน
อันนี้เฮ็ดห่อใส่ข้าวสากเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ก็แต่นี่อย่าง
เออ อันนี้ใช้ใช้ห่อข้าวสากเออเฮ็ดห่อข้าวสากเป็นกระทง
ยัดไว้
อ้าปากออกเบิ่งดูอ้าปากออกเบิ่ง เอออ้าปากออกเบิ่งก็สิใส่เข้าไปในหั่นล่ะจ้ะแล้วก็สิคัด
ใส่ไปในเนี่ย
เพื่อน้องบ้านเพิ่นก็สิบ้านใดก็สิเฮ็ดคือกันนั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะ
เอานาง
ก็สิใส่ลงไปในนี้
เอาเอานางหยิบใส่
เออ
หยิบใส่
ใส่เบิดซุอย่างจ้ะพี่น้อง
เออ เอาหยิบใส่
นี่ล่ะ
อันไหนมันน้อยลงก้อน
เพิ่นตัวอย่าง
อืม
หยิบใส่
อืมสิใส่ซุอย่าง ปิ้งปลาก็ยำมาใกล้ๆมึงนะปิ้งปลาที่สิแกะใส่นั่นเออ บ่ได้แกะออกไว้เนาะอืม
โอ้มันยาก
ดีบ่ยากดอกดีย่ามใส่จังดีก็ได้
ติ เออ นี่ล่ะจ้ะพี่น้องเบิ่งสิห่อให้เบิ่ง ใส่ใส่เบิดซุอย่างจ้ะอืม นั่น ใส่ลงไป บัดนี้ก็สิเอาไปวัดเด้อจ้ะพี่น้องเด้อไปวัดตอนเพิ่นเพลนี่ล่ะจักหน่อยนี่ล่ะก็ไปใส่ค่ายเทศน์นำเพิ่นเด้อเนาะ อ้าวเราต้องใส่ข้าวต้มไปใส่ค่ายเทศน์นำแม่นบ่ล่ะติ
ใช่ข้าวต้มข้าวสารกล้วย
เออข้าวต้มข้าวสารกล้วยอิหยังไปใส่ค่ายเทศน์อันอันนี้แม่นห่อข้าวสากเด้อจ้ะเด้อบ่บ่ทันเป็นห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่นี่ห่อข้าวสากที่สิไปยายจ้ะเอาไปวัดแล้วบัดนี้เพิ่นก็มีการไปญาติกันเด้พี่น้อง
มีบัก มีกล้วยมีหยังก็ไปใส่
เอาไปห่อยายไว้แล้วก็ไปญาติกันเอออันนั้นห่อใส่เพน
เนี่ยอันห่อใส่เพ้นนะเนี่ย
ห่อใส่เพนอันนั้นน่ะป้าห่อข้าวใหญ่ข้าวน้อยอืม
เป็นเป็นห่อข้าวไง
เจียวใส่บ่เนี่ยแม่
มีทั้งข้าวต้มผัดข้าวต้มบ่ผัดเด้อจ้ะหั่นใส่
แม่ได้พริกแล้วเจียวบ่
บ่บ่
บ่บ่
เออเอาบักพริกใส่
เอาแต่พริก อันน้อยบักพริกใส่
อืม เออนั่นล่ะ
เอาเป็นหน่วยเลยแบบพริก
ใส่ข้าวพร้อมเด้อพี่น้องใส่ครบซุอย่างเครื่อง
ได้แล้วได้แล้ว
ก็ต้องเอาแก้วใส่ไปให้มันเลย
กินเครื่อง เครื่องกินเครื่องหยังบ้านเฮานี่ล่ะทุกอย่างนี่ล่ะจ้ะนี่แล้วก็บัดนี้ก็สิคัดเด้อจ้ะเด้อจำได้หยิบใส่ได้ซอยกันซุคนเด้อพี่น้องมันจังเป็นบุญข้าวสาก
ใส่บัก เกียบกันน้อย ใส่
มาไม่ลืมบักเขียบที่ใส่
เออเอาบักเขียบมาแม่เลิกเอาบักเขียบมาเออยังบักเขียบบ่ทันได้ใส่เอามา
เอากระแตะ เลือกหัวกระแตมาเลย หัวกระแตมาเลยเดี๋ยวบักเขียบอ่ะ
นี่แหละจ้ะพี่น้องเครื่องกินเครื่องใช้หยังก็แล้วแต่เออผู้นั้นตุ้มตีนสินเวิบวาบเวิบวาบเด้อล่ะนั่น <laughs> เอ๊ะนี่ล่ะจ้ะแต่งใส่ซุคนต้องเฮ็ดนำกันเด้อจ้ะพี่น้องไผอยู่ผู้นั้นเฮ็ดอันหนึ่งผู้นี้เฮ็ดอันหนึ่งมันก็เป็นบุญนำกันบุญข้าวสากสาดไปสาดมาพี่น้องเออบักเขียบก็บีใส่หน้าบักเขียบนี่สำคัญที่สุดจ้ะใส่ข้าวสาก
แตก
อืมนี่ล่ะจ้ะอีสานบ้านเฮาประเพณีอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง
เอามา
อืมเออนั่นซอยกันเฮ็ดเอาบีใส่นั่นนั่นอันนี้ก็สิคัดใส่บักพริกใส่บักผลหมากรากไม้ซุอย่างนี่ล่ะจ้ะใส่เนี่ยเห็นบ่
มึงเฮ็ดเอาเด้อ สี่ให้อันละสองสามให้น้อยเอ้ยกันนะเด้
มีหยังก็ใส่ลงไปตามที่เฮามีจ้ะนึ่งก้อยใส่บักอื้อใส่หยังอันปิ้งปลานั่นก็สิเป็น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 ห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่กับแจ่วนี่จ้ะเออเอาไปเพลนำเพิ่นเพื่อพระเพื่อพระเพิ่นฉันแม่ออกแม่ชีแม่ขาวเพิ่นฉันจ้ะเพิ่นกินกันจ้ะนี่ซอยกัน
ได้หกอัน
ซอยกันคนละนิดละหน่อยคนละไม้คนละมือ
แบง เฮ็ดออกแบง
อืมใส่ซุอย่างจ้ะหั่นอันนั้นอันนี้ลงใส่จ้ะ
กองไว้ ให้หลายเลย
นี่แหละจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง